โอเค อันนี้ไก่เราก็จะมาดู ระบบภายในแล้วก็อวัยวะภายในของไก่ มาดูระบบหายใจก่อน ส่วนนี้ที่ต่อลงมา ตรงนี้เดี๋ยวนะ ขน อันนี้คือหลอดลมหรือทราเคีย ลงมานี่ลงมานี่ลงมานี่ ซึ่งมันจะไปแยกตรงนี้ แยกเป็นสองข้างไปยังปอด ตรงนี้เป็นปอด ฝั่งนี้ก็ปอด โอเค นี่คือระบบหายใจ ต่อไปจะเป็นระบบทางเดินอาหาร ก็จะเริ่มจาก ตรงนี้คือ esophagus หรือหลอดอาหาร ก็จะอยู่ขนานกับหลอดลมเนาะ ตรงนี้จะเป็น crop ก็คือหลอดอาหารที่ขยายตัวขึ้นมาเป็นกระเพาะพักอาหาร จากนั้นมันก็จะลงมา จากหลอดอาหาร crop แล้วก็ลงมาตรงนี้ เป็นกระเพาะส่วนต้น เราเรียกว่า proventriculus ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น gizzard ซึ่งจะมีขนาดใหญ่แล้วก็มีผนังหนามาก ภายในก็จะมีพวกกรวดหิน ดินทรายอะไรที่ช่วยช่วยในการบดอาหารเนาะ ต่อจาก gizzard ก็จะมาเป็นลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กส่วนนี้ที่เป็นช่วยจับหน่อย รูปตัวยู ที่เป็น loop รูปตัวยูนี้ก็จะเรียกว่า duodenum ซึ่งระหว่าง duodenum ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม มี pancreas สาม lobe ก็จะอยู่บนเยื่อ mesentery เนาะ แล้วก็อยู่ระหว่าง loop รูปตัวยู ต่อมาก็จะมาเป็นลำไส้เล็กส่วน duodenum jejunum jejunum ซึ่งก็จะเนี่ยอยู่บนเยื่อ mesentery แล้วก็ขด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  มาเรื่อยๆ ตรงนี้ จะเห็นเป็นติ่ง เล็กๆ เรียกว่า vitelline diverticulum ซึ่งเป็นร่องรอยของ
Vitelline
yolk yolk stalk อืมอาหารเลี้ยงไข่แดงอะไรเงี้ย ซึ่งถัดจาก vitelline diverticulum ลงมานี่ก็จะเป็นลำไส้เล็กส่วน ileum ลงมาเรื่อยๆเลย ลงมาเรื่อยๆ ตรงนี้ จะเห็นอวัยวะนี้ที่อยู่ขนาบสองข้างของลำไส้ ก็คือ colic cecum ลงมา พอสุด colic cecum ปุ๊บจะเป็นไส้ตรง หรือ rectum ก็จะลงมาเปิดที่ cloaca อันนี้คือระบบทางเดินอาหาร
ตับตับ
อ๋อ แล้วก็จะมาดูอวัยวะ ที่เกี่ยวข้องในระบบทางเดินอาหารนะคะ อันนี้จะเป็นตับมีขนาดใหญ่ มีอยู่สองพู ซึ่งพลิกตับพูขวาขึ้นมาก็จะมี gallbladder ถุงน้ำดี มีลักษณะเป็นสีเขียวคล้ำ แล้วก็มีตับอ่อนนี้ดูไปแล้วเนาะ ตรงนี้หนึ่งสองสามสาม lobe spleen แล้วก็ถ้าพลิกมาฝั่งทางนี้จะมีอันนี้คือ Spleen เออ spleen หรือม้าม อุ้ยเมื่อกี้ อันนี้พูดผิดนะนะ อือฮึโอเคอวัยวะภายในที่เกี่ยวข้องกับทางเดินอาหารก็ประมาณนี้ ต่อไปเป็น
เลือดแดง
ระบบเลือด ระบบเลือดแดง ก็จะเริ่มจากนี้หัวใจ หัวนก เอ้ย ไก่ ไก่มีหัวใจสี่ห้องสมบูรณ์ ห้องนี้จะเป็นห้องล่าง ventricle นะคะ อันนี้เส้นเลือดที่ออกจากหัวใจตรงนี้ ตรงขั้วนี้เลยก็คือ aortic arch ซึ่งจะมีสามแขนงหนึ่งสองสามแขนงด้านเนี้ย คือถ้าเราดูทางนี้มันจะอยู่ด้านซ้ายสุดใช่ไหม แต่ว่ามันคือ right systemic arch ซึ่งจะฟอร์มตัว ซึ่งจากต่อมาก็จะมาเป็นเส้น dorsal aorta เส้นนี้ อือฮึแล้วคราวนี้สองเส้นนี้คือบางเอ้ย ตรงจุดตรงเนี้ยเป็นจุด
Innominate
เอ่อ innominate artery เสร็จแล้วสองเส้นนี้ก็คือ brachiocephalic artery brachiocephalic artery ทั้งสองเส้นจะแยกเป็นเอาทางนี้ก็ได้ เอามือนี้ออกนี้จะแยกเป็นหนึ่งนี่คือ common carotid artery คือไปเลี้ยงส่วนหัว แล้วก็ตรงนี้จะเป็น subclavian artery ทางนี้ก็จะมีเหมือนกัน แล้วเราก็จะมาดู right systemic artery ซึ่งเอาไฟมาทางนี้ก็ได้หมู ซึ่งก็จะมาเป็นเส้น dorsal aorta นี่เอง เส้นแขนงแรกที่ต่อจากที่แยกออกจาก dorsal aorta เส้นนี้ที่ขาดไปจะเห็นเป็นจุดๆตรงนี้ก็คือ celiac artery ซึ่งจะนำเลือดไปเลี้ยงอวัยวะภายในช่องท้อง เส้นถัดมาจาก celiac artery เส้นนี้ก็คือ anterior mesenteric artery ซึ่งจะนำเลือดมาเลี้ยงที่บริเวณเยื่อ mesenteric ตรงบริเวณลำไส้เล็ก ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค แล้วต่อมาจะเห็นแขนงของ dorsal aorta ที่แตกแขนงออกมาตรงข้ามกันสองข้างนี้ก็คือ anterior renal artery ซึ่งจะไปเลี้ยงที่ไตส่วน anterior lobe ถัดลงมา ก็จะเห็นอีกแขนงหนึ่งที่แยกออกทั้งสองข้าง เส้นนี้ก็คือ external iliac artery external iliac artery นี้มันจะไม่เข้าไต คือมันจะพาดผ่านไต มาที่เนี่ยผนังลำตัวทางนี้ ซึ่งจะแยกเป็น femoral artery แล้วก็ pubic artery แขนงถัดมาตรงนี้จะมีขนาดใหญ่เห็นได้ชัดเจนก็คือ sciatic artery sciatic artery จะไปที่ขาจะนำเลือดไปเลี้ยงที่ขา อันนี้ก็เป็น dorsal aorta ที่ถัดลงมาอุ้ยมันมีน้ำอ่ะ ดิมเห็นไหมมันสะท้อนไหมเห็นเนาะอ่ะตรงนี้จะเป็นเส้นเลือดที่แยกออกมา นี่ก็คือ posterior posterior mesenteric artery ซึ่งนำเลือดไปเลี้ยงที่ rectum แล้วก็ cloaca แล้วก็แขนงสุดท้ายที่แยกออกจากเนี่ย dorsal aorta ตรงนี้ก็คือ internal iliac artery ตรงนี้นะเห็นไหม
งัดขึ้นมาได้ไหมมันไม่ค่อยเห็นมันอยู่ในน้ำ
อ่ะ เห็นไหมแยกเป็นสองแฉกนี่คือ internal iliac artery แล้วจะเป็น dorsal aorta ที่เหลือ ตรงกลางเนี้ยก็จะเป็น caudal artery ตรงนี้เนาะโอเค ระบบเลือดแดงจบแล้ว ต่อไปจะเป็นระบบเลือดดำระบบเลือดดำถ่ายต่อยัง อันนี้คือถ่ายอยู่เหรอ อืม อ่ะ
ถ้าดีมลืมกดอัดให้ดีมาบี
ระบบเลือดดำก็จะมาดูก็คือว่าจะ anterior vena cava หนึ่งสองเส้นนี้จะนำเลือดดำเข้าสู่หัวใจโดย anterior vena cava รับเลือดจากเส้นนี้ที่มาที่อยู่ข้างเขาเรียกว่าอะไรข้างคอ คือ jugular vein jugular vein กับเส้นนี้ ก็คือ subclavian vein จะมารวมกันเป็น anterior vena cava ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกัน เส้นจากข้างบนที่ใหญ่ๆ ตรงนี้จะเป็น ตรงนี้จะเป็น jugular vein ตรงนี้ก็จะเป็น subclavian vein ซึ่งมารวมกันเป็น anterior vena cava แล้วก็จะเข้าสู่หัวใจทางห้อง right atrium ตรงนี้ อุ้ยขอโทษ จับหัวใจขึ้นไปให้หน่อย เออ right atrium ตรงนี้ แล้วก็จะมีอีกเส้นหนึ่งคือ posterior vena cava ซึ่งมันขาดไปแล้ว ซึ่ง posterior vena cava นี้ก็จะตับอืมก็จะเข้าสู่ตับเป็นคือรับเลือดมาจากตับอ่ะ ซึ่งในตับมันจะแตกแขนงเป็นสองสองแขนง คือ hepatic vein ทั้งสองข้าง ไปที่ตับทั้งสองข้าง อือฮึอืม ต่อไปอะไรอีก hepatic portal vein ต่อไป hepatic portal vein เส้นเลือดนี้เป็น hepatic portal vein คือรับเลือดจากอวัยวะภายในอ่ะเข้าไปที่ตับ ระบบ portal ก็เป็นระบบรับเลือดจากอวัยวะไปยังอวัยวะเนาะ เส้นนี้ก็จะมาจากเออลำไส้เล็กหรือเปล่า จะมีรับจาก gizzard เดี๋ยวนะ เส้นนี้
Gastro
อ๋อ เส้นนี้ที่ขาดไปนะคะ ก็คือเส้น gastropancreatosplenic vein แล้วก็เส้นนี้มันจะแยกแยกไปแยกไปสองทางคือ เส้นหนึ่งนี้ไปที่กระเพาะส่วนต้นคือ
Proventriculus
มันชื่ออะไร
Proventriculus
ไม่ใช่เส้นเลือดอะ
ชื่อเดียวกัน
จริงไหมเส้นนี้ก็เป็น gastro
ถ้าพูดถึงเส้นเดียวกันน่าจะเป็น gastric vein
น่าจะเป็น gastric
อันนี้เป็น gastric vein ใช่ไหมโอเค
gastric ธรรมดา
โอเคนะ เอาใหม่นะ อันนี้จะเป็น อันนี้คือเส้นเลือด portal portal ใช่ไหม
Hepatic portal vein
เออ hepatic portal vein ที่มันขาดที่มันมาจากตับอะก็คือว่ามันจะรับเลือดจากกระเพาะส่วน proventriculus หรือกระเพาะส่วนต้น ซึ่งก็คือ
Gas gastric
gastric vein มานี่ แล้วก็อีกทางหนึ่งนี่ก็คือ splen เอ้ย pan pancreatic vein
Gastrosplentopancreatic
จริงไหม มันเป็นเส้นนั้นเลยเหรอ
ชื่อยาวเลย
โอเค เอาใหม่นะคะ เส้นนี้เดี๋ยวนะเนี่ยมันจะเห็นจุดแยกใช่ไหมเส้นนี้นี่คือเอ้าเราเส้นอ๋อ เส้นนี้ทั้งหมดนี้เลยเหรอ
ใช่ มันเส้นเดียวกันเหรอ เส้นเดียวกัน จริงไหม อืม
โอเค เส้นนี้เนี่ยยาวมาถึงยาวมาถึงที่ตับอ่อนเลยก็คือ gastropancreatosplenic vein มาถึงนี่ ซึ่งจะมีเส้นที่แยกออกมาที่ proventriculus เส้นนี้คือ gastric vein แล้วก็ไอ้ hepatic portal vein นี่ก็จะเข้าไปที่ตับ ตับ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 ทางนี้ เนี่ยตับ โอเค common ดูทางไหนวะ
Anterior ตรงลำไส้
ดูทางนี้ดูทางนี้ ต่อไปจะดูเส้น เอ่อ เอาเส้นนี้ก่อน เส้นนี้ที่อยู่ขนานกับ anterior mesenteric artery ที่มาที่ลำไส้ส่วนท้าย ก็คือเส้นเลือดดำนี้ก็คือ posterior mesenteric vein ซึ่ง posterior mesenteric vein มันจะมารวมกับ anterior mesenteric vein เห็นไหมว่ามันจะมาเนี่ย ที่ส่วนที่เป็นเยื่อ mesentery ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นถ้าเป็นเลือดแดงก็จะเป็น anterior mesenteric artery ถ้าเป็นเลือดดำที่ขนานกันมานี่ก็เป็น anterior mesenteric vein ซึ่งก็จะมารวมกันกับ post anterior mesenteric vein ก็จะมารวมกันกับ posterior mesenteric vein เป็น common mesenteric vein ซึ่งก็จะเข้าไปที่ hepatic portal vein เส้นที่ขาดไป เส้นเส้น
เส้นแก๊สอยู่
หายไปไหนแล้ว
แก๊สแก๊ส
เส้นเนี้ยที่ขาดไปอ่ะ แล้วก็จะเข้าไปที่ตับ เนื่องจากว่ามันเป็นระบบ portal vein เนาะก็จากอวัยวะต่างๆ ก็เข้าไปที่ตับ อือฮึระบบเลือดดำมีอะไรอีกไหม
หมดแล้วค่ะ นะ
โอเคค่ะ จบแล้วค่ะ